ออนไลน์เนี่ยออกเป็น2รูปแบบครับคือการซื้อสินค้าบริการออนไลน์กับภัยการธุรกิจทางด้านการเงินครับ ครับแล้วก็เป็นประเด็นเรื่องของภัยออนไลน์สินค้าบริการเนี่ยครับว่าประมาณสักปัญหาที่พบก็คือเรื่องของ ประมาณสัก8เรื่องนะครับก็คือเรื่องของซื้อของไม่ได้ของหรือไม่ได้รับของไม่ได้รับบริการนะครับอันที่2ก็คือซื้อของได้ของไม่ตรงปกครับอันที่3เนี่ยซื้อของได้ของไม่ได้คุณภาพมาตรฐานตามกฎหมายนะครับอันที่4คือซื้อของแล้วก็ไม่ได้เป็นตามไปโฆษณานะครับอันที่5ก็คือการโฆษณาโอ้อวดเกินจริงนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญเนาะแล้วก็อันที่6ก็คือเสนอขายสินค้าผิดกฎหมายครับเช่นอาวุธปืนหรือเรื่องของ ลูกกระสุนหรืออะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องห้ามเนาะห้ามขายหรือไม่ได้แสดงฉลากตามกฎหมายที่กำหนดอันที่7คือหลอกให้จ่ายเงินค่าสินค้าที่ปลายทางโดยไม่ได้รับเป็นผู้สั่งสินค้าครับและอันที่8แน่นอนครับเปิดสินค้าดูไม่ได้แล้วก็สินค้าเสียหายระหว่างการจัดส่งครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับว่าใน8ประเด็นเนี่ยก็คือเรื่องของการซื้อสินค้าบริการออนไลน์ที่เกิดขึ้นเรื่องของภัยออนไลน์ แน่นอนครับอันนี้ภัยทางด้านการเงินเนี่ยครับที่เจอกันเยอะ
เข้าไปพิมพ์ใน Google เลยนะครับ
อืม
เราก็จะพบว่า เบอร์โทรเนี้ยเป็นเบอร์แก๊ง call center นะครับ ก็จะขึ้นเลย ว่าเป็นเบอร์ของแก๊ง call center นะครับ
อืม อ๋อ
อันนี้ก็ตรวจสอบได้เบื้องต้นนะครับ ต่อไป อันนี้เป็น